ยิงยิงยิงบอกกู
เฮ้ยเมื่อกี้
ปุ๊บ
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
ป้าไม่มีอะไร
สู้อย่างมีสไตล์
เฮ้ยแล้วนี่ตัวจะลงไหนลงไหนครับ
ลงได้หมดแหละ
ได้หมดเลยเหรอ
แล้วย้ายลงลงในลงในใจ ในตัวได้ปะ
ไอ้ ไอ้เกิน งั้นตัวมาลงห้องเขาปะล่ะ เอาไหม
เอา
ไอ้ ไอ้ได้นะ
ก็อยู่แล้วอะครับ
ไอ้ได้นะตัว ได้นะเดี๋ยวเขามาห้องเอาเปล่า เดี๋ยวพามาเล่นผีผ้าห่มเอาไหม
ก็มาดิ ก็มาดิครับไม่กลัวหรอก
ไอ้ เอาแล้วเอาแล้ว ไอ้ ไม่ไหวเลย โอ้
ไม่กลัวหรอกครับไม่กลัว
ไอ้ไม่กลัวด้วยโอเคได้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนแน่ ชอบท้าทายใช่ปะ
ใช่
ท้าทายเดี๋ยว จับ <coughs> ให้เข็ดเลยคอยดู
ก็มาดิมาดิ
เอ้ยได้ไม่ ไม่ ไม่ต้องท้าเดี๋ยวเขาจัดให้เออ ชอบจริงๆเลยคนชอบท้าเนี่ย
ก็อยู่แล้วอยู่แล้ว
เอ้ยเดี๋ยวจัดให้ลองเลยคอยดู
ก็มาดิครับ
อืม ได้เลยที่รักเอออุ้ยอุ้ยโดน
ได้ละ
เจอแล้วเหรอยิงได้ไหม
อยู่อยู่ตรงบันไดอยู่ตรงบันได
ไม่เจอละ
ขึ้นบนละขึ้นบนละ
ขึ้นบนแล้วเหรอ เดี๋ยว
ตรงนั้นมันมันดักมันมันน่าจะดักตรงประตูอะ
ดัก
มันตรงมันมีประตูตรงไหนมันมันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนสุดเลยนั่นไงมันมันดักเขาอยู่
เออ ตัว ตัวมั่วตัวมั่ว
นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออเออเออ
เฮ้ยข้างหลัง
ยิงอ่ะยิงยิง ยิงบอกกู
เฮ้ยเมื่อกี้
ปุ๊บ
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
ป้าไม่มีอะไร
เฮ้ยยิงใครนะเมื่อกี้เราพูดอะไร
อ่าไม่มีอะไร
อียิงผัวเลยเหรอฮะ ยิงผัวเลยเหรอ
เอ้ยอยู่นู่นลงโรงพยาบาล โรงพยาบาล
เฮ้ย ปืน damage เข้าน้อยอ่ะ
โดนอยู่ก็จริงนะ ไม่ไม่เออมันมันมีตัวนึงอยู่ไอ้บ้านไอ้เนี่ย มันเข้าไปข้างในแล้วเขายิงมันไม่ได้อะปืน damage เขาเข้าน้อยไอ้ปืน ปืนเขา damage มันเข้าน้อยพูดอะไรวะเนี่ย แต่ตัวนึงอยู่ตรงบ้านบ้าน บ้านสองบ้านสองชั้น โรงพยาบาล เจอแล้ว เขายิงแล้วนี่แตก
อืมใช่มัน มันแตกแล้วอ่ะที่รัก <laughs> แต่ว่าไปเราเราพูดอะไรไว้มันแปลกๆนะ
อืม
จริงไหม
อืม
พูดอะไรแปลกๆนะเราเนี่ย
ใช่
<laughs> พูดอะไรชวนคิดลึกมากเลย เอาย่อมาจะย่อมาจะจะอมเหรอหรือไงฮะ
อะไรอะไร
<laughs> เอาเปล่าไม่มีอะไรครับ
อืมไม่รู้ว่า
น่ารักเกินแฟนใครวะ
แฟนไงมาแฟนมาแฟน
แฟนใครอะครับหืม มีแฟนยังครับหืม
แฟนแฟน
แฟนใครพูดใหม่ดิ
เธออะไร
เอ้ยใช่หรอ
ใช่
ใช่หรอ
ใช่ครับ
ไม่ ไม่ใช่ว่าเป็นเมียเขาหรอ
อืม
เปล่าครับไม่มีอะไร ไม่มีอะไรไม่ได้พูดอะไรนะ
เดี๋ยว
ใช
นะค่รับ
ไม่ได้พูดอะไรเลย
ได้ครับ
ไม่ไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ย
อืม จริงครับเป้า
เฮ้ยพูดจริงพูดจริงไม่ได้โกหก
จริงครับเป้า
พูดจริง
แน่นะ
ใช่แน่มากด้วย
อืม ไม่มีคนบอกครับตรงนี้
เหรอ
ทำตาย
ไอ้ เกิน อย่างนี้ต้องสั่งสอนแล้วปะ
ก็มาดิมาดิมาดิ
เออได้เดี๋ยวเขาจัดให้เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวโดน สักวันเถอะ
เขาคือผู้ที่ไม่กลัว
<coughs> อืม
ผู้ที่ไม่กลัวกลัวอะไรเลย
อืม เหรอคะ เดี๋ยวเขากัดให้ร้องแล้วเปล่า
ครับ มาดิมาดิ รออยู่มาดิ
เฮ้ย โอ้โหนี่ตัวพูดแบบนี้เขา <coughs> เริ่มตรงๆแล้วนะ <coughs> เริ่มตรงๆแล้วอ่ะ
อี
ไม่ไหวเลย
อ้ามมามา
อืม
เอาระเบิด
เริ่มตรงๆแล้วทำไงดีอ่ะเขาเนี่ย
เอาตีใหม่ไปนะ
ที่ไหน
มีที่ใหม่อ่ะอยู่ข้างหน้าเขา
ให้เขา ให้เขาไปช่วยปะ
มีที่ผู้หญิงด้วย อยู่ตรงด้านหน้าเขาอ่ะ
ด้านหน้าเหรอ
มันจะไปตรงที่ดีดมันดักที่ดีดดักที่ดีด นี่ล้มล้ม
อุ๊ย อุ๊ยมีคนรัดอ่ะเออ
ไปล้าไม่ล้า
อุ๊ย
นัว
กล้าพูดว่าไม่ได้รัดเนาะ
เขาเห็นไม่ถึงว่าล้า
หรอ โอเค
ใช่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอปั๊มยาก่อนจะตาย จะแตกแล้วเนี่ยตอนเนี้ย จะแตกอยู่ละ
เปล่าครับไม่มีอะไรไม่ได้พู ดอะไรนะ ตัวชอบคิดลึกฮัลโหลเออคนลามก ลามกอะเออเห็นไต โอ้หาว่าหาว่าลามกเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไม่ให้หรอก เอ้ยขอโทษครับผิดไปแล้วอะ โอ้ยติดติดหิน เอ้ยติดหินเหรอ ไม่ติดอะไรเขาบ้างเหรอ ติดปะ เอ้ยได้นะได้นะ ได้นะได้จัดให้ร้องเลย ไม่ไม่ลุกแน่นอนเลย เอ้ย
ทั้งวันเลย เดี๋ยวโดนหนักแน่
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
ตั้งหรอก
โดนหนักแน่คอยดูเถอะ
ไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอก
เอ้ยให้ โอเคท้าทายได้เดี๋ยวจัดให้ งานนี้ร้องเสียงหลงแน่คอยดูเถอะ
นี่ ไม่ ไม่น่าร้องนะ
อืมคอยดูเถอะไม่น่าร้องเนี่ยอยากเจอจริงๆว่ะไม่น่าร้องเนี่ย
มีมีวอลนั่นน่ะ
อุ้ยเลส
มีตัวมีตัวมีตัว
ตรงไหน โอ้ เอ้าแล้วตัวขึ้นไปทำไมข้างบนฮะ
ล้มหนึ่ง เอ้าโดนลัดเขาโดนลัด
ข้างบนมีละ
นี่อยู่ข้างใต้ตัวตัวอยู่ข้างใต้
เลสโซนเลสโซนขอขอหลบก่อนได้ปะ เดี๋ยวตาย
ไม่ต้องรีบไปอยู่กำไปเอา ในโซน
แตก แตกแล้วที่รัก นั่นไงเอ้า
เขาลงข้างบนยิงอ่ะอยู่บนป้อม
อุ้ย บนป้อมเหรอ
นี่ไงไอตัวที่ร้านเขา
โอเค
อยู่บนป้อม
เดี๋ยวขอหาโทเค็นไปดึงนะ มีประวัติ เฮ้ยมีอยู่ยี่สิบหกเอ้ยยังเยอะเออนี่แหละ
พาตรงไหนมานี่
ไม่รู้ดีเดี๋ยว เดี๋ยวเขาขอดึงเมียเขาก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
อ่ะอ่าไม่มีอะไร
อะไรเดี๋ยวเขาขอดึงคุมเมียเขาก่อน
เฮ้ยมัน ทำไมไม่รู้ เขินเขินไม่หายแล้วเนี่ย
เออ <laughs> เหมือนกันนะตอนเนี้ย <laughs> พูดเริ่มไม่ออกละตอนเนี้ยเออ อุ๊ย
แบบ
อุ๊ยตัวจะจะที่หนึ่งแล้วอ่ะ อ่ะลอง
ผ่านมาสักสองรอบ ไม่รู้ว่ามันมีตัวมันป้อมด้วย
ใช่
มันมันจะเล็งไอตัวตัวหน้า
เอาหน้าเอาหน้าไม่เป็นไรหรอกยังไงเขาก็มีโทเค็นเยอะดียี่สิบเจ็ดอันนะเออไปฟาร์มในศพเมื่อกี้อย่างเยอะเลย เออ
ตามจากไหนมาไม่รู้อ่ะไอตัวนั้นอ่ะ
ใช่ มันไปฟาร์มมาอย่างเยอะเลยนะ มันยิงเขาโดนอ่ะ
มันเอารถ
มันโดนรถเขา
มันเราเอาเอารถสปอร์ตตัว
ใช่มันโดนรถเข้าไปเฮ้ยบนบ้านบนบ้าน
ไอ้ปิดมัน
บนบ้านบนบ้านบนบ้านนี้ฝั่งขวา
เห็นไรละ
เดี๋ยวเขาดักเซิร์งมันเอง
เอ๊ะโดนหัวแล้วตัว
ดาว อีกตัวหนึง
ยังต้องอยู่อยู่หลังรั้ว
อยู่หลังรั้ว
ไอ้เสียงวิ่งเสียงวิ่งอยู่ข้างล่างอยู่ตรงไหนอะ
อุ้ยตัวเขาโดนเขาโดนอุ้ยอุ้ย
โอ๊ย นี่ไงนี่ไง
มีคนยิงเขา อุ้ย
โอ้ยเดี๋ยว
อุ้ย
โดน
อุ้ยเมียโดนลุมเซิงอีกแล้วอ่ะ
เข้า
เมียโดนลุมเซิงอีกแล้วอ่ะ
เข้ามาไม่ร้องไห้
<laughs> เมียโดนลุมเซิงอีกแล้วอ่ะโอ้โคตรเหี้ยเลย เมียโดนลุมเซิงอีกแล้วอ่ะโอ้โคตรเหี้ยเลย
ไอ้เหลือไอ้ตัวเดิมฆ่า
ใช่
ไป
สองหนึ่งไหวไหมเนี่ยฮัลโหล
ตาย ไอ้คำว่าเซิงเซิงนี่
ใช่แหละมันก็แปลว่า <coughs> ไอ้นั่นแหละ
กับคนอื่นกับคนอื่นไม่ต้องไม่ต้องใช้ใช้กับผัวนี่แหละ
ใช่
วิ่งมาละโดนนั้นน่ะโดนเจ็ดสิบ เอาไปอีกดอก โดน มันอยู่ที่เดิม นะ
เรียบร้อยเอ้าเอ้าเอ้าเป็นผู้ไม้แอคเป็นผู้ไม้เขาแอคได้อะเออทำไมอ๋อเออ
ตายตายสามรอบเลย
เอยอยู่แล้วอะครับเออก็ก็ผัวแบกอะครับ <laughs> ผัวแบก
คือ damage กว่านะ
โอ้ย
damage เขาสองพัน